แปลไทยโดยเพจ Alice มังงะสบายสบาย ฝากสนับสนุนเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ
เจ้าเหตุใดเจ้าจึงยังใช้พลังจิตวิญญาณได้ คิดไม่ถึงแล้วสิ วิชาที่ไม่ใช้พลังจิตวิญญาณน่ะจิบจิบนั่นน่ะ แต่ต้องอะไรพวกข้าไม่ได้หรอก เออจริงสิ เมื่อครูเนี่ยเจ้าพูดว่าอะไรนะ ให้ข้าส่งกระเบียงให้เจ้าเสียดีๆใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ พวกข้าไม่ได้พูดอะไรเลย น้องใจเจ้าเข้าใจผิดแล้วล่ะ เมื่อครู่ข้าสองคนก็แค่เดินผ่านมาไม่ได้พูดอะไรเลยนะ แหมที่ตอนนี้พูดดีจริงเชียว เมื่อกี้เนี่ยไม่ใช่คำพูดนี้เลยนี่ ฟุบ อ๋อ ก็แค่ผ่านทางมางั้นเหรอ โอ๊ย เจ้าทำอะไรเนี่ยยังไม่รีบเอาเท้าออกอีก ไอ้อยากขอโทษทีขอโทษทีข้าแค่เดินผ่านทางไม่ได้เห็นมือของเจ้าเลย เจ้าจงใจชัดๆเลยนะ ใช่ ข้าจงใจ เมื่อครู่พวกเจ้าคิดจะแย่งของของข้าเพื่อเห็นเอาพวกตัวเองมีมากกว่าเหมือนกันไม่ใช่หรือไง ตุบ โอ๊ย วันนี้เล่นสนุกกันมากพอแล้ว ถ้าวันไหนพวกเจ้าเบื่อลมหายใจของตัวเองแล้ว ก็ค่อยลองมาแหย่ข้าใหม่อีกครั้งนะ เก็บขยะเรียบร้อย จิ้งจอกเราก็ไปนอนกันเถอะ มีลูกพี่คอยขู่ประถมค้ำชูนี่มันดีจริงๆเลย เมื่อคืนนอนไม่หลับเหรอ เปล่าหรอก ต้องโทษไอ้สองคนหน้านะที่มารบกวนข้าทำให้ข้าเสียเวลานอนไปตั้งเยอะ ซบไหลก็สิ เดี๋ยวก็ล้มลงหรอก มาแล้วมาแล้ว ผู้รับผิดชอบการฝึกอบรมมาแล้ว หลับไปก่อน การอบรมเริ่มเมื่อไหร่ก็จะปลุกเจ้าเอง เชื่อข้านะ ขอโทษที่ให้ทุกท่านต้องรอนาน ข้าคือผู้รับผิดชอบการฝึกอบรมสาวกคนใหม่ที่เข้าร่วมสำนักในครั้งนี้ อิงหลิง ศิษย์สาวกใหญ่ของผู้อาวุโสเฟิงกู อิงหลิง เนื้อหาการฝึกอบรมในวันนี้ง่ายมาก เป็นการฝึกที่เน้นการฝึกฝนความเพียรของทุกท่าน สิ่งนี้มีชื่อว่าล็อกเปลวไฟธูปกลิ่นหอมที่มันแผ่กระจายออกมาสามารถรบกวนความทะเยอทะยานของพวกเจ้าได้ ผู้ที่สามารถอดทนจนกระทั่งธูปหมดลงได้ก็คือผู้ที่ผ่านการฝึกด่านนี้ได้สำเร็จ บัดนี้ ขอเชิญทุกท่านนั่งลงและเริ่มการฝึกได้เลย
คาเฟ่ ฟิง
เป็นกระต่ายน้อยที่ทำให้คนอื่นต้องกังวลใจอยู่เสมอจริงๆ กว่าธูปจะหมดก็ต้องใช้เวลาอย่างน้อย2 ชั่วโมงก็ดี ที่ได้ใช้ช่วงเวลานี้ค้นหาเบื้องลึกที่แท้จริงของโรงเรียนด่านโตนี้ซะเลย จิตวิญญาณออกจากร่าง น้องชาย น้องชาย ตื่นได้แล้วการฝึกเสร็จสิ้นแล้ว
เอ้ยการฝึกเสร็จแล้วเหรอ
เปลวไฟดับหมดแล้วศิษย์พี่อิงหลิงบอกว่าการฝึกสำหรับวันเนี้ยจบสิ้นเพียงแค่เนี้ย ท่านนี้คือเพื่อนของเจ้าใช่ไหม ตั้งแต่เมื่อครู่เนี้ยก็ไม่ขยับอีกเลยเรียกอย่างไรก็ไม่ยอมตื่น ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวข้าปลุกเขาเอง <laughs> เจ้าจะต้องหลับลึกเหมือนข้าแน่ๆเลยใช่ไหมล่ะ จิ้งจอกจิ้งจอก ตื่นได้แล้วการฝึกเสร็จแล้วนะ หลับลึกกว่าฉันอีกเหรอเนี่ยแต่ก็ไม่น่าจะใช่นะ <laughs> ฉันไม่เชื่อหรอกว่าถ้าแบบนี้นายจะยังนอนต่อไม่ยอมตื่นนะบีบจมูกซะเลย3 นาทีผ่านไป ฮะ เขาคงไม่ได้หยุดหายใจไปแล้วใช่ไหม เป็นไปไม่ได้หรอกก็แค่การฝึกเล็กน้อยจะสิ้นใจได้ยังไง เอ๊ะ จิ้งจอก ไม่หายใจแล้วจริงๆด้วย จิตออกจากร่างไม่หายใจ ไม่จริงเป็นไปไม่ได้ จิ้งจอกเก่งซะขนาดนั้นจะหมดลมหายใจไปได้ยังไง มามุงอะไรกันตรงนี้ ศิษย์พี่ใหญ่ การฝึกเสร็จสิ้นแล้วเหตุใดยังไม่กลับกันไปอีกล่ะ
ศิษย์สาวกผู้นี้ไม่ยอมตื่นเจ้าค่ะแล้วก็ไม่หายใจแล้วด้วยพวกเราเป็นห่วงว่า
ไม่มีปัญหา อาจจะเป็นเพราะพลังจิตวิญญาณต่ำเกินไปที่จะต้านทานกลิ่นเปลวไฟธูปได้และทำให้ตกอยู่ในสภาวะแกล้งตาย
แกล้งตายเหรอ
ใช่แล้วล่ะ อีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะฟื้นได้เอง หากพวกเจ้าเป็นกังวลเจ้าสามารถพาเขาไปพักที่ห้องพักของข้าได้ที่นั่นมีท่านผู้หนึ่งมียาที่สามารถทำให้เขาฟื้นขึ้นมาได้ทันที จิ้งจอกเขา คงไม่ได้ใช้วิชาล่องหนเพื่อไปทำบางสิ่งบางอย่างอยู่ใช่ไหม เอาเป็นว่าปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่า ศิษย์พี่อิงหลิงข้าพาก็กลับไปพักก่อนดีกว่าไม่รบกวนพวกท่านแล้วล่ะ สุดแล้วแต่เจ้าเถอะ ส่วนการฝึกในครั้งนี้เจ้าทั้งสองถูกจัดให้ไปช่วยงานในห้องครัวใหญ่และละเอียดเรื่องเวลาจะมีคนแจ้งให้พวกเจ้าทราบ ขอบคุณศิษย์พี่อิงหลิง โอ้ยจิ้งจอกตัวหนักชะมัด ตรงนี้อยู่ห่างจากที่พักตั้งไกลถ้าเดินกลับไปก็คงจะถึงมืดเลยสินะ เฮ้ยจิ้งจอกจะรีบตื่นขึ้นมาเร็วๆเถอะ น้องชาย เจ้าคือ น้องชายก็ชื่อเจียงโจ ถูกจัดได้ไปช่วยงานที่ห้องครัวใหญ่เหมือนกันต่อไปพวกเราคือพันธมิตรกันนะ สวัสดีข้าชื่อหรวนเทียวหนิว น้องชายหรวนเทียวหนิวเจ้าจะพาเขากลับห้องพักใช่ไหมข้าจะไปทางนี้พอดีข้าช่วยเจ้าได้นะ ขอบใจเจ้ามากเจียงโจว ขอบใจเจ้ามากเลยจริงๆนะเจียงโจวถ้าไม่ได้เจ้าช่วยเนี่ยถึงฟ้ามืดแล้วแต่ข้าก็ยังคงกลับมาไม่ถึงแน่ๆ ไม่ต้องเกรงใจกันขนาดนั้นหรอกทุกคนร่วมด้วยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน งั้นน้องชายเถียวนิวหากไม่มีเรื่องอะไรแล้วข้าขอตัวลาก่อน ได้เลยระมัดระวังตัวด้วยนะ นานมากแล้วนะทำไมจิ้งจอกยังไม่ฟื้นอีก ศิษย์พี่อิงหนิงบอกว่าไม่กี่ชั่วโมงก็ฟื้นแล้วนี่นี่ก็จะมืดอยู่แล้วแต่ก็ยังหลับอยู่เลย ฟิง กระต่ายน้อย เออจิ้งจอก ตื่นแล้วเหรอ เอ๊ะ เฮ้ยจิ้งจอกเจ้าตื่นแล้ว ใช่แค่ตื่นแล้ว จิ้งจอกเหม็นในที่สุดเจ้าก็ตื่นสักที ก่อนหน้านี้เจ้าไม่หายใจข้าตกใจแทบตาย ขอโทษนะ ถ้าครั้งหน้าเจ้าจะเป็นเช่นนี้อีกจะต้องบอกข้าล่วงหน้าก่อนนะข้าเป็นห่วงเจ้ามากจริงๆได้ครั้งหน้าจะบอกเจ้าก่อนแน่นอน ทำไมแก้มแดงอีกแล้วล่ะ ที่ไหนกันเล่าแก้มข้าไม่ได้แดงสักหน่อย เจ้าทำข้าโมโหต่างหากล่ะ กระต่าย ข้าจะจากเจ้าไปสักพักเจ้าต้องได้ฝึกอยู่ที่โรงเรียนด่านโตรอข้านะ จากไป จิ้งจอกจะเพิ่งจะกลับมาทำไมจะไปอีกแล้วล่ะ มีธุระต้องไปทำนิดหน่อย แบบนี้อีกแล้ว ทำไมทุกครั้งนายจิ้งจอกจะไม่ยอมบอกฉันเลยล่ะว่าเขาจะไปทำอะไร เป็นเพราะว่าฉันมันอ่อนแอเกินไปเลยช่วยอะไรเขาไม่ได้ใช่ไหม ให้ มันคือ จุกประจำกายนี้เมื่อพกมันไว้มันจะช่วยเจ้าหลบหนีหลีกวิชาต้องห้ามใช้พลังจิตวิญญาณได้ ปลอดภัยไว้ก่อนในตลอดระยะเวลาการฝึกเจ้าได้ถอดมันออกละ จิ้งจอก ข้ารู้ว่าเจ้ากำลังคิดอะไรอยู่รอให้ถึงเวลาแล้วข้าจะบอกเจ้าเองนะโอเคไหม ถ้างั้นเจ้าจะกลับมาเมื่อไหร่เหรอ ข้าจะกลับมาเมื่อต้องการดูดเลือด ฮะ เฮ้ย เช่นนั้นเจ้าก็รีบไปเถอะ งั้นก็ไปละเจ้าต้องเชื่อฟังนะ ข้าจะไม่เชื่อฟังให้เจ้าโกรธตายไปเลย จิ้งจอกเจ้า เอ๊ะ ก็ได้ ก็เชื่อฟังก็ได้ เฮ้ย วันแรกที่จิ้งจอกจากไปคิดถึงเขาจัง วันที่สองที่จิ้งจอกจากไปก็คิดถึงเขาจัง วันที่สามที่จิ้งจอกจากไป อ้ายอะไรเนี่ย ซึมเศร้าอะไรนักหนา จิ้งจอกนั่นเพิ่งจะจากไปเมื่อวานเองนะ ทำไมเพราะจิ้งจอกไม่อยู่เจ้าก็ไม่อยากฝึกต่อแล้วเหรอ เจ้าอยากแข็งแกร่งไม่ใช่หรือไงไหนละความตั้งใจก่อนหน้านี้ของเจ้านะ ต้องฝึกอยู่แล้วสิ ข้าแค่เสื่อมไปสักแป๊บอีกเดี๋ยวก็อึดขึ้นมาสู้ใหม่ได้แล้วล่ะ งั้นก็ไปกับข้า จะไปไหนเหรอ ก็ไปฝึกนะสิ แม้ว่าก่อนหน้านี้ความเร็วในการฝึกของเจ้ามันจะเร็วมาก แต่หากเจ้ามุ่งแต่จะพัฒนาพลังจิตวิญญาณโดยไม่คำนึงถึงการรับแรงของร่างกาย ไม่ช้าก็เร็วร่างกายจะต้องระเบิดเนื่องจากรับไม่ได้แน่ๆร่างกายระเบิดเหรอ เพราะฉะนั้นตอนนี้เจ้าควรจะให้ความสำคัญกับการเพิ่มความสามารถในการรับรองของร่างกาย แล้วข้าต้องทำยังไง อันนี้ง่ายมาก หาคนทะเลาะด้วยทักสองสามยก เพื่อให้ร่างกายเพิ่มระดับการรองรับความอดทนได้ดีกว่าเดิม แต่โรงเรียนหนาโตห้ามไม่ให้ศิษย์สาวกทะเลาะกันเอง แล้วข้าจะหาใครที่ไหนมาทะเลาะด้วยล่ะ อันนี้ง่ายมาก หาคนไม่ได้ งั้นก็หาสัตว์ประหลาดมาสู้ด้วยสิ